นำแบบนอนกอดได้นี่เนาะ
โดย
แต่เพิ่นดึงอายคิงนั่นนะบ่บ่อย
อ๋อแบบกลางค่ำกลางคืนก็นอนแบบนี้ตลอดวะ
โดยเพิ่นก็เต็งแขนไว้
อืมก็สิอุ่นอยู่หรอก
อ๋อ อืมอืม
เนาะพี่น้องเอ้ย นอนกอดลูกก็อุ่นก็บ่คักปานใดคือบ่ห่มกาก้นบ่บ่บ่อย
อืม
<laughs>
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็ได้มาหาทางบ้านขอนแต้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับสาวเตี้ยเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ทั้งเป็นแม่ห้างหรือก็เป็นแม่ไม้นี่แหละเนาะกับผัวก็ตายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ครอบครัวของเพิ่นก็อยู่กับย่าแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่พุ่นเนาะแต่เพิ่นก็อยู่น้ำยานั่นแหละแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องของเพิ่นเองแต่เพิ่นว่าไปมาช่วยเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ครอบครัวเพิ่นก็อาจจะลำบากแน่น้อยหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับสาวเตี้ยนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ห้างหรือแม่ไม้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็เข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยโดย
เอ้าโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
เนาะ อยู่ที่ครับ
แม่นอยู่
สาวเตี้ย
แม่นกับทางด้านสาวเตี้ยพี่น้องเนาะโอ้
อืม
อุ้ยเย็นแล้วลูก
ลูกเรา <laughs> เอ
สาวเตี้ยอายุจักปีสบายด
อสบายดีสบายดี
สบายีดี
อันสาวเตี้ยจะอายุจักปีละ
สาวหกปี
โอ
สาวห้กปี
โดย
หนึ่ง
เป็นเอื้อยพ่อแพทย์ปีหนึ่งพี่น้องเนาะ
อื ม
ห้าปี
อายุสาวหกปี
แม่นลูกว่าสองคนบ่เอ่ย
โดย
อื
อืม
ม
ลูกชายลูกสาว
โอ้ย
โอ้จักปีแล้วก็ลูกนะ
ผู้ใหญ่นั้นเจ็ดปี ผู้น้อยนั้นสองปี
อ๋อ
อืม สองปี
โดย
โดยโดย
อย่าได้ลูก
<laughs>
สองเดือนนะ
โอ้
อ๋อสองปีสองเดือน
โดย
แม่น
เอ้าไปด่าเพิ่นนะ
แต่ว่าเราเป็นคนหันเนาะแปลว่าสองปีกว่าๆน่ะ
โดย โดย
โอ้แต่ว่าเป็นคนใหญ่คนนั้นหันอยู่
อืม
แปลว่าได้เลิกลากับพ่อแล้วนี่จะโดนได้บ่
พ่อเพิ่นเสีย
โอ
อ๋อ
้ เออพ่อแล้วเสีย
โดย
อืมเป็นหยังเพิ่นป่วยบ่
เอ้า
โดยเพิ่นเป็นโรคปอด
อืมเสียแต่ดนนะบ่
เสียได้สองปี
อ๋อสองปี
สองปีนี่แหละ
อืมเจ้าก็ยังบ่มีแบบว่าคนมาจีบมาหยังบ่
โดย
ยังบ่มีเลย
อ๋อ
โดย
โอ้เนาะเนาะ
ยังบ่มีเลยกะหะ
กลายเป็น
ก็อยากได้อยู่บ่
ก็ก็ยังอยากเลี้ยงลูกอยู่
อืมเลี้ยงลูกให้ใหญ่กว่านี้กันจักหน่อยหนึง
โดย
แต่ว่ากันคุยก็คุยได้อยู่
โดย
อ๋อ
ก็คุยได้อยู่บ่บ่อยแม่น
แม่น
โดย
แต่ว่าเราก็โอ้ยเนาะพี่น้องเราก็อยากมีคนคุยแน่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้ก็ได้ เจ้าบ่เหงาบ่แบบอยู่กับลูก สามคนนี่
ก็บ่ได้เหงาแล้วเหงาก็เว้ากับลูก
อืม
แต่ว่าอยู่ในเรือนนี่เจ้าอยู่จักกันจักคนน่ะ
โดย อันนี้นั่นเฮือน กกเฮือนเข้าเฮือนพ่อเฮือนแม่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็
แต่ว่าตอนนั้นเจ้าอยู่กับผัวนี่จักปีก็เอากันมานี่
หกปี
ขออนุญาตถามโอ้หกปี
หกปี
โดย
ก็ได้สร้างเรือนสร้างชานแล้วบ่
ก็บ่มีอยู่นำย่า
อ๋อ
อาศัยอยู่นำปู่นำย่า
อืม
อื
โดย
ม
ไปนำปู่นำย่า
เด็กน้อยจังไปซื้อลูก
เออเลยเนาะแม่น
เนาะเพิ่นก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วชื่อหยังชื่อน้องหยังอันนี้น่ะ
บาร์บี้
บ่าวบี้น้องบี้เนาะ
โดย
อืม
อยากเข้ามาก็ได้
แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้วบี้
ก็มาเกี่ยวสอยเอื้อย
อ๋อ
แต่ก่อนเด้ซะอยู่ไสแต่ก่อน
อยู่นำปู่นำย่า
อยู่แชปอยู่ก่อน
บ้านบ้านไหนน่ะ
บ้านนากระโสะ
อ๋อ
โอ
เฮ็ด้นี้
วันนากระเซาะ
โดย
แต่ก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่ข้อมือนี่ก็ได้
ก็อยู่พุ่นอันนี้นะมาสอยเอื้อย
โอ้แต่เจ้าน่ะอยู่พุ่นอยู่แล้ว
มาซอย
โดย
อืม
แต่ว่ามาซอยเอื้อยซื่อๆ
โดย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยเนาะพี่น้องเอ้ย
อื
โดย
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปซอยซับ
ม
บ่
อืม
เพิ่นยังเหลือหน้าสองไร่น้อยก็เพิ่นสิเกี่ยวเอง
อ
โอื้
ม
น้องก็เอื้อยก็สิเมื่อพุ่นบัดนี้สิเมื่อเกี่ยวอยู่พุ่น
อืม อ
อื
ื
ม
ม
ย่าลูกย่าย่า
สิมาเกี่ยวอยู่พุ่นต่ออีก
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเตี้ยเราก็ได้ เราอยู่บ้านกะนากะเซาะเนาะพี่น้องเอ้ยื
อ ม
ถ้าบ่บ่อยสิมาหาเราปานหน้านี่บ่ได้แล้ว
โดย
เทื่อเราเป็น เรามีโทรศัพท์ให้อยู่สิได้ติดต่อเอาเนาะ
โทรศัพท์ก็หลิ้นแต่เกม
โอ้แบบลูกเล่นเกมบ่
โดย
อื
อืม
ม
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็เล่นแต่เกม
ให้บ่บ่อยเอาเบอร์ไว้เนาะบ่บ่อยเนาะบางเทื่อ เอ่อบางเทื่อได้มาอีกเนาะบ่บ่อย
จะว้าวบ่ เออเออเออ
<laughs> บางเทื่อมีภารกิจอะนะพี่น้องบางเทื่อว่ามีอั่น
แม น เอฟ ซี เนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นอยากคุยอยากโอ้ลม
แม่น เอฟซีเพิ่น คุยอยากอันนั้นนำ
โดย
ก็
แม่น
จะได้ติดต่อให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กะเขาเพิ่นมาถ่ายนี่ก็มีคนโทรมาลิ้นมาหัวนำอยู่บ่
ก็มีอยู่ แต่เพิ่นก็โทรมายากแบบลูกลิ้นและเพิ่น
อืม อืม
กดหนี
โอ้บางเทื่อเพิ่นสิว่างไปเลยเลยเนาะ
อ๋อ
โดย
แต่ว่าลูกเล่นนะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อนี่เพิ่นกำลังเล่นเกมม่วนๆนี่โทรมานี่บางเทื่อเด็กน้อยมันสิว่างไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นทางด้านเอเตี้ยเราว่างไปเด้อพี่น้องเป็นลูก
แม่น
โดย
ของเราเลยพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเนาะ
อื ม
เด็กน้อยก็ได้มันบ่ได้จักหยังดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนนี้ยังกินนมอยู่บ่ลูกอะ
ย่าแหละ
อื
อืมออกนมแล้ว
ม
โดย
โดยโดยโดย ออกแต่ดนน่ะบ่เอ้ย
เกี่ยวข้าวแล้วปีกายนี่เพิ่นก็ออก
โอ
เพิ่นได้ปี้ปลาย
อืม
ออกแต่ปีปลาย
โดย
อืมลูก เรา สิเข้าสามปียังบ่ออกอยู่ <laughs> สองปี แปดเดือนเก้าเดือนเลย
โดย
ว้าว
เออเนาะแต่ว่าเราเป็นคน แข็งแรงดีน้องเพิ่นก็เนาะ
อืม
โดย
การ ย่างมาบ่เลยว่าขี่รถไถมามาแต่บ้าน
เพิ่นลุงไปรับ
โอ
แต่บ่มีรถก็ย่างมา
้
ย่างมาแต่บ้านนากระเซาะ
อืม
โดย
ย่างมาลงน้อยหัวค่ำนี่
โดย
อ๋อถ้าเพิ่นสิมาฮอดปีมันก็ไกลแล้วเว้ย
ย่างมาแล้วเห็นรถกลางทางก็ลัดขึ้นนำเพิ่น
อ๋อ
อ๋อ แบบขี่มานำเพิ่น
โดย
แบบว่าเรา
แบบรถ
รถไปลงหันลงนี่เขาก็ขี่ต่อมาเนาะ
โดย
อื
อื
บางทีเพิ่น
ม
เพิ่นสงสารเพิ่นมาส่งฮอดเรือน
อื
อืม
ม
เพิ่นว่าอุ้มลูกน้อยมา สงสารสิมาส่งฮอดเรือน
อื
อ๋อ
ม
มาฮอดเรือนแล้วก็ อุ้มลูกไปนาต่อ
อ
อืม
นาก็อืยู่พู้น
ม
เลย ผู้บ่าวแถวบ้าน นากระซอก็บ่มีอีกเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็บ่ได้คิดว่าอยากเอานะ
ครับ
อืม
ก็ก็
อ๋อ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้คิดเนาะ
โดยก็มีอยู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเอาบ่ว่าบ่เราตอบว่าบ่แล้วเพิ่นก็ย้า
โอ
โอ้
้
โดยโดยโดย
ยันว่าอยากได้พอให้น้อง
บ่อยากยังอยากเลี้ยงอยู่ย้านเพิ่นบ่ฮักบ่แพงลูก
อื
อ๋อ
ม
ว่าซั่นบ่บ่อยสิจีบเด้เนาะบ่บ่อยเนาะได้บ่บ่บ่อย
หมอ
บ่หยอกบ่บ่อยพี่น้องเอ้ย บ่บ่อยไปบ่เป็นเด้อถ้าบ่หยอกเรานี่ <laughs> ขาดเกาหลีนี่ก็ เสียงหัวก็บ่เฮฮาปานใดเด้อพี่น้องเนาะ อ๋อก็คือมื้ออื่นบ่เจ้าสิกลับนะ
โดย
โอ้ โดยโดยมื้ออื่นนี่ เราก็สิกลับบ้านนากระเซาะแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
อืมแบบว่ามาจากบ้านนากระเซาะนี่จักมื้อแล้วเคยมาเกี่ยวข้าวซอย
กะ
ทิศปลายแหละ
เรื่อยนี่ ปิดปลายแล้ว
ติดไป
โดย
อ๋อ
อืม แนวใดคือว่าอั่นเพิ่นมาถ่ายทวิตนะ
หึ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้แบบมาถ่ายเจ้าทวิตอะนะผู้มาถ่ายนะ ผู้ใดมาถ่ายก่อนนะ
อ๋อ ลุงใหญ่
อืมลูกใหญ่
โดย
เพิ่นเห็นแหละเพิ่นถามบ่เป็นพี่น้องกันบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ แบบคนอยู่แถวหั้นแหล้วเพิ่นว่าว่าไปหาถ่ายหยังเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวนำกัน
อ๋อ
แล้วเพิ่นลุงใหญ่บอกว่าไปหาถ่ายแม่ฮ้างแม่หม้าย
อื
อ๋
เพิ่นก็เลย
ม
อ
ชี้ใส่เอื้อยว่าเด้เลากับแม่หม้ายคือกันว่าเลี้ยงลูกผู้เดียว
อืม อืม
เพิ่นก็เลยสัมภาษณ์
อ
เพิ่นก็เลยไปืถ่ายเอา
ม
โดยโดยโดย
ได้ได้ได้
แต่ว่า ก็ง่ายๆกับโฟกัสความทุกข์ยากนำพี่น้องในเคสนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
แบบว่าอยู่พุ่นนี่ข้าวน้ำจำปานี่พอกินอยู่บ่เอ่ย
ปีนี้นั่นบ่พอกิน
อื
อืม
ม
ก็เลย
แบบว่าเจ้ายังอยู่อยู่นำปู่นำย่าเลยตอนนี้น่ะ
โดย
อืม
อ๋อ แบบเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังบ่
ก็บ่
อืม
เพิ่นก็แพงส่ำลูกสาวเพิ่น
ย้านว่าลูกชายเพิ่นเสียหยังไปแล้วย้านบ่เห็นลูกเพิ่นแล้วย้านเพิ่นเว้าเพิ่นหยังหั้นนะ
บ่ บ่เคยเว้า
อ๋อ
เพิ่นก็ยังแพงอยู่เนาะ
เพิ่นมีคนจะคนจะในเฮือนเพิ่นแท้จริง
โดย กันรวมหมดก็สิบ สิบปลายคน
อ๋อแต่ว่าอ้อ
หลานเพิ่นก็ หลานเพิ่นก็สาม
สิบ
มาอยู่นำ
อืม
ปลายคน
โดย
โอ้ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่
แล้วก็ โดย
แต่เพิ่นยังบ่ได้ออกเฮือนออกชานบ่คนแต่ว่า
เนาะ
ป้านั้นออกแล้ว ออกแล้วแต่มากินข้าวนำกันน่ะนะกินข้าวแล้วแล้วไปนอนเรือนไผเรือนมัน
อ๋อ อ๋อแบบว่ามากินข้าวกินน้ำเนาะกันในเฮือนใหญ่คือประมาณ
โอ้
โดย
แม่นเป็นครอบครัวใหญ่
นั้นนะ แม่น
โดย
อื
โอ้พี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้แบบว่าถึงสิออกเรือนไปแล้วก็แบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครอบครัวใหญ่พี่น้อง
ม แม่น
โดย
แต่เจ้าน่ะอยู่ในเรือนย่าเลย
มีหยังก็ช่วยกัน
โดย
อื
โอ้
ม
โดยๆพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเฮือนยาแล้วบ่ได้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่พุ่นละจนใหญ่พุ่นแล้วเนาะ
โดย
อื
อืม
ก็ว่าแล้วเกี่ยวข้าวนี่สิย้ายมาอยู่พี้
ม แล้วเกี่ยวข้าวแล้วสิมาอยู่เรือนพ่อเรือนแม่เราเอง
อ๋อ
โดย
เนาะ
โดย
อืมเพราะว่าเราอยู่นำเพิ่นก็แม่นอยู่แต่ว่าเราก็เกรงใจเพิ่นเพราะ
อืม
โดย
ว่าเป็นเรือนของแม่ผัวผัวตอนนี้ผัวก็บ่อยู่แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อื
โดย
เราก็ต้องเกรงใจเพิ่นแล้วล่ะ
ม ก็เที่ยวไปเที่ยวมาไปเยี่ยมไปยามกันได้เนาะ
โดย โดย
ถ้าว่ามาเที่ยวไปก็ได้พี่น้องเอ้ย
เออแต่แบบว่ามีผู้สิมาดูแลต่อสิแบบเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้นี่ก็สิอันนั้นอยู่บ่นี่โอเคอยู่บ่
ก็เพิ่นเฮ็ดเรือนให้ก็ดีใจแหละ
อืม
โดยสิคุยสิลมกับเพิ่นอยู่บ่แบบว่าเพิ่นก็มักรักหั้นนะ
ก็คุยกันเบิ่งหั้นแหละ ย้านเพิ่นรับภาระน้องเอื้อยบ่ได้
อ๋อ
อื
ก็คุยกันไปก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
ม
โดย
ต้องคุยไปไปไปก่อนแล้วก็ต้อง
อืม สิปึ๊บปั๊บโลดก็บ่ได้พี่น้อง
แม่นต้องดูใจกันไปก่อนนั่นแหละ
โดย โดย
แม่น
คันแม่นว่าได้คุยนี่ก็ป้าว่าก้าว่าจะให้เวลาจักเดือนจักปีคิดว่านะในใจ
ในใจนี่ก็อยากเลี้ยงลูกก่อน กัน
อืม
ให้ลูกได้สี่ปีห้าปี
อ๋อกะบ่โดนปานใด
อืม
โดย
เนาะกะผู้บางคน
แม่นก็ประมาณปีสองปีเนาะ
สองปี
อืม โดย
สองปีพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าเพิ่นชวนลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ฝั่งไทยนี่ก็สิลงอยู่บ่
ก็มันก็บ่มีผู้ใดเอาลูกให้หั้นนะ
อื
อืม
เราสิปะลูกเราก็ปะบ่ได้
ม อืม
คือว่าเพิ่นว่าให้เอาลงไปนำหั้นนะเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังลงไปเพิ่นพร้อมสิออกเบิดนะ แบบว่า
เฮาก็ตอบบ่ได้เนาะเนาะว่าลูกเฮายังน้อยไปซี้หั้นนะ
<laughs> แม่นเราก็ต้องคุยกันไปก่อนแหละตอนนี้ก็เนาะ
อืม
โดย
สิให้เราลงไปหอบลูกหอบเต้าลงไปนี่
อืม
โดย
บางเทื่อเพิ่นจักสิรักแพงเราส่ำใดเนาะเอื้อย
โดย
โอ
เฮาตัดสินใจ้ยังบ่ได้ต้องรอไป
พี่น้องเอ้ย
โดย
ก่อน
แต่บางที
แม่นต้องได้
อืม
เพิ่น
พูดได้คุยกันก่อน
โดยปุ๊บปั๊บลงไปย้านเพิ่นหลอกไป ไปตายอยู่กลางทางพู้นแหล้วหมดลูกหมดแม่
พอแรงเนาะ
อื
โดยก็
<laughs>
ม
คิดไว้หลายอย่างซี้นะ
อ๋อ
โอ้โดยถ้าได้คุยกันโดนๆถ้าได้แบบว่า
ก็
ถูกอกถูกใจกันก่อนพี่น้องเอ้ยจั่ง
โดย
อืม
ได้ลง
โดย
ไปก็ เพื่อสิอั่น อยู่นำกันได้เพื่อสิอั่นคุยกันเข้าใจเพื่อสิใช้ชีวิตร่วมกันได้นี่เราต้องคุยกันโดนเติบได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ต้องคุยก็ต้องใช้เวลานำแน่เนาะนึงอืม
แม่น
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย ก็คือเอื้อยเลาก็อยู่กับผัวนี่ก็ จักปีก็เอื้อยเอื้อยเว้าน่ะ
หกปี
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 โดย
แม่นบ่เอื้อย
แม่น
อยู่กับผัวหกปีลูกเจ้าผู้ผู้กกเจ็ดปีแม่นบ่
มันบ่แม่นลูกเพิ่น
อ๋อลูกของผัวเพิ่นเป็นลูกของผัว
ลูกผัวเก่า
ลูกผัวเก่าของเรา
อ๋อ <laughs> โดยพ่อแพทย์ก็งงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ <laughs> อยู่กับ
โดย โดย
อืม
ผัวหกปีแต่ว่าได้ลูกเจ็ดปีอะนะพี่น้องพ่อแพทย์ก็
อื
งงตัวนี้
ม
ก็คืออั่นผัวผู้อั่นที่เสียไปนี่ก็ ก็คือน้องผู้นี้บ่
โดย
อื
อ๋อ
ม
อ่าเอื้อยนี่มีเคยสร้างครอบครัวมาสองเทื่อแล้วแม่นบ่
โดย
อืม
ผู้ก่อนเด้จ้ะเอื้อยเพิ่นเป็นจั่งใดขออนุญาตถาม
ปะร้างกัน
แบบด้วยความบ่เข้าใจกัน
โดย
คนในบ้านนี่บ่
อืม
โดย
อืม
โอ้พี่น้องเนาะครับ
อืม
บ่ว่าทางนั้นดีทางนี้ชั่วเพราะว่าผัวเมียกัน
อืม อืม
โดย
แบบว่าด้วยความบ่เข้าใจกันนั่นแหละเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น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 ด้วยความบ่เข้าใจ
ก็เลยหย่าปะร้างกัน โอ้พี่น้องลูกเราก็นอนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยพุ่น
โดย
อืม
<laughs> ก็สิอ่ะจั่งใดบ่บ่อยสิให้เราเอาลูกไปนอนได้บ่บ่อย
อืม
เนาะเราก็สิเมื่อยเด้นี่นะ
เพิ่นปะบ่ได้
อื
เนา
คันปลงลงเพิ่น
ม
ะ
ก็ตื่น
โอ
อ้ืม
ต้องอุ้มนอนในตักตลอด
โดย
โอ้
แม่ก็สิได้นอนนำแบบนอนกอดได้นี่เนาะ
โดย
ให้เพิ่นดึงอายคิงนั่นนะบ่บ่อย
โอ้แบบกลางค่ำกลางคืนก็นอนแบบนี้ตลอดปะ
โดยเพิ่นก็เต็งแขนไว้
โอ
อืมก็สิ้อุ่นอยู่ดอก
อืมอืม
เนาะพี่น้องเอ้ย นอนกอดลูกก็อุ่นก็บ่คักปานใดคือผ้าห่มกาก้นบ่บ่บ่อย
อืม
<laughs> โอ้ก็สิทำนองนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม มากินข้าวกินน้ำหรือว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
ยัง
ยัง
อ๋อ
กินแต่ข้าวเช้า
อ๋อ
โอ้
มีแนวอยู่แนวกินนะบ่
บ่ มื้อเช้านี่ก็ไปซื้อปิ้งไก่สองไม้มาให้ลูกกิน
อื จะกินนำกันกับลูกกันแหล้วเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าญาติพี่น้องเจ้าก็ไปให้ไปหน้าหมดแล้วตอนนี้นะอ๋อ
โดยเพิ่นอยู่หั้นนาพู้น
อืมอันนี้คือเฮือนพ่อเฮือนแม่เจ้าอื
โดย
ม
ก็เพิ่นแม่ก็เพิ่นเข้า
แม่น
โดย
เจ้ามีพี่น้องจักคนทั้งหมดอยู่ในนี้
รวมหมดก็แปดคน
แต่ว่ามีครอบครัวทุกคนนะบ่
โดย
อ๋อ
ยังอ้ายสองคนบ่มีเพิ่น
อ๋อยังอยู่นำกันนี่
อ้ายผู้ผู้ผู้บ่มีผู้หนึ่งน่ะอยู่กรุงเทพผู้หนึ่งน่ะอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ในเรือน แต่เพิ่นไปมัดข้าว
อ๋อ
โดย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 
ไปหารับจ้าง
หารับจ้างทั่วไปเนาะพอได้
โดย
โดย
ซื้อกิน
เอ้าจะได้บ่บ่อยแล้วเราก็สิได้ขอจบคลิปไปเด้อแล้วบ่บ่อย
นั่นนั่นนั่น แม่น
เราอุ้มลูกอยู่เด้อ
อืม
โดย
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเด้
แม่นแม่น
ลูกเรานอนแล้วคือบ่ให้เราเอาลูกไปนอนหั้นนะบ่บ่อย
อืมแล้วก็มีเงินอยู่
มีเงินอยู่บ่บ่บ่อยเบิ่งประเภทมีเงินอยู่บ่นี่พี่น้องเนาะ
สาวพันกีบพี่น้องเลย
แม่นบ่
สิได้ให้
ประเภท
สาวเพิ่นซื้อขนมให้ลูกเพิ่นกิน
แม่นประเภท
โดยขอบใจหลาย
เอาบัตรเติมเงินนี่แหละให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องพอได้อันลูกเล่นเกมเล่นหยังแน่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ๆโดย
อืม
เอาเลยอ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
แม่น ขอโต
สิให้ขอตัวจบคลิปลง เพราะว่าอยากให้ทั้งเพิ่นเอาลูกไปนอนเนาะ
โดย เอื้อยเพิ่น
โดย
โดยเอาสบายดีเอ้ย
โด ยสบายดี
สบายดี
โดยเอาไหมบ่บ่อย